สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมช่องตี วันนี้เราจะมาให้ดูบอนไซมะพร้าวอีกครั้งหนึ่ง นี่คือบอนไซมะพร้าวที่เราเคยทำไปแล้ว ปัญหาของเขาคือ ลูกของเขาหลุดออกมา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ปัญหาของเขาคือ ลูกของมะพร้าวเขาเนี่ยจะหลุดออกจากลำต้นของเขา สาเหตุเกิดจากเนื้อมะพร้าวให้เขาเกาะ มันก็จะหลุดออกจากตามะพร้าวอย่างนี้นะคะ เราจะมาแก้ปัญหายังไงดี เนี่ยมันหลุดออกมาอย่างเงี้ย คลิปนี้เราจะ มาลองแก้ปัญหาดู คือ ต้องใช้กาวติดเหรอ ทำยังไง เราจะให้มันไปอยู่ทรงนี้นะคะ ให้ลูกเขาอยู่ทรงนี้เหมือนเดิม ตาเขาอยู่นี่ นี่ให้เขาอยู่ทรงนี้เหมือนเดิม เราจะแก้ปัญหาด้วย การติด นี่เลย ปืนยิงกาวหรือยิงซิลิโคนนี่แหละ ใครที่ทำบอนไซมะพร้าวอ่ะจะประสบปัญหาโดยที่แบบว่า ลูกกับลำต้นอ่ะจะแยกออกจากกัน นอกจากเราจะให้รากเขาหุ้มแบบเนี้ยให้เป็นทรงหุ้มแบบนี้มันถึงจะหุ้ม กะลาของเขาไว้แต่ถ้าเราจะโชว์เต็มใบ เขาจะหลุดออกมานะคะ หาเศษไม้ดีกว่า นี่หาเศษไม้ไม้ไผ่เนี้ย ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปในรูเขาเนี้ยค่ะ ดามเขาไว้เนาะ สรุปเราดามเขาไว้ดีกว่า นี่ เราก็ อัด ยัดไม้เข้าไปให้สุดเลยนะ อัดซิลิโคนเข้าไป ไม่ใช่กาวนะเป็นซิลิโคน นี่เราอัดไม้ เข้าไป แล้วเราก็ นี่ อยู่แล้ว เราก็จะได้ กะลามะพร้าวที่เชื่อมต่อกับ ลำต้นของเขาเหมือนเดิม ใช้ซิลิโคน เชื่อมระหว่าง ไม้กับรูตาของเขานะคะมันก็จะเป็นรูตาแล้วก็เอาไม้เชื่อมเข้าไปแล้วก็ เอาซิลิโคนแปะลำต้นกับ กะลาของเขากับไม้ไว้ก็ งานออกมาก็จะมองไม่เห็นนะไม่เห็นไหม จะเห็นไม้อยู่ตรงนี้แต่เราเดี๋ยวเราหาอะไรมาปลูก จัดสวนให้เขาเห็นไหมตรงนิ้วโป้งค่ะ แต่ตรงบริเวณนี้ก็คือจะมองไม่เห็นรอยกาวรอยอะไร ก็ใช้ได้เป็นการแก้งานที่ โอเคอยู่ เราแก้ไขด้วย ซิลิโคน เนี่ยปืนยิงซิลิโคนทั่วไปที่อุดรอยรั่วรอย ปูนแตกอะไรประมาณเนี้ยเอามาใช้งานได้ แน่นละ นี่ค่ะ ถ้าเป็นกาวตาช้างหรือกาวร้อน มันก็จะติดแต่อีกสักพักอีกไม่นานเขาก็จะหลุดออกมาเหมือนเดิม เราแก้ปัญหาโดยใช้ไม้ดามกับใช้ซิลิโคนเป็นตัวยึดแล้วกัน งานออกมาก็จะแบบนี้ กะลากับ ลำต้นที่เชื่อมต่อกันเหมือนเดิม นี่ค่ะ คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตี๋บาวชาแนลด้วยนะคะ นี่เป็นการแก้ปัญหาโดยเกิดจากกะลาหลุดกะลามะพร้าวหลุดจากลำต้นของ บอนไซมะพร้าวของเรา